สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 พฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันก่อนโดยจะมีดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3นะครับได้โคจรอยู่ในภพเรือนวินาศนะนะครับหรือวินาศนั่นเองอยู่ข้างหลังลัคนาก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนั้นอาจจะมีการปลีกวิเวกมีโลกส่วนตัวมีในเรื่องของการคิดการทำการวางแผนอะไรบางทีอาจจะมีแบบความลึกลับความซับซ้อนนิดนึงกับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับและก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะครับหรือบางคนอาจจะไปต่างประเทศเลยก็อาจจะเป็นไปได้มีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างละทิ้งบางสิ่งเพื่อที่อยากจะ move ไปเริ่มต้นสิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การเริ่มต้นยังไม่ได้เริ่มต้นแบบ 100% แต่มันก็มีแพลนที่เราจะมีการเริ่มต้นนะครับมีความรู้สึกที่อยากจะมีพลังงานของการขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปข้างหน้าเนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานเป็นโซล่านะครับเป็นอะไรที่อาจจะดูเหมือนเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะมีการพัฒนามีการเติบโตไปข้างหน้าที่ดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรทับลัคนาเป็นตำแหน่ง อุดใช่ไหมครับหรือมหาอุดนั่นเองแปลว่าตัวเราจะมีพลังงานมี energy ที่มีความรู้สึกอยากจะมีแรงผลักดันให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีและตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นนั่นเองนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆในภพเรือนตนุนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษก็จะมีพลังงานที่ร้อนแรงมีความรู้สึกที่อาจจะมีความแบบทะเยอทะยานมากขึ้นมีความรู้สึกอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอยู่ในช่วงประมาณวันที่1ถึงวันที่14พฤษภาก็คือประมาณ คำพยากรณ์ของครึ่งเดือนแรกเลยนะครับหลังจากนั้นวันที่14พฤษภาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไปอยู่ตำแหน่งนำหน้าลัคนาเดี๋ยวเราค่อยมาดูในคลิปหน้าแต่คลิปนี้ดาวอาทิตย์ยังกุมลัคนาของคุณจนถึงวันที่14พฤษภาคมนะครับก็อาจจะทำให้ชาวเมษลัคนาเมษนั้นมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่มีความรู้สึกที่แบบ มีพลังงานเหลือล้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็พยายามอย่าคิดหรือทำอะไรแบบว่องไวรวดเร็วเกินไปแล้วก็พยายามคิดในเชิงสร้างสรรค์แล้วกันแล้วมันจะมีผลลัพธ์หรือมีผลดีๆเกิดขึ้นกับในเรื่องของตัวตนของคุณได้ประสบความสำเร็จดีนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเตือนคือต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยการคิดการทำสิ่งต่างๆเนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องของ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ตัวชาวเมษและคณะเมษนั้นต้องดูแลให้ดีนิดนึงนะครับในเรื่องของ mindset ความคิดต่างๆเนี่ยอาจจะมีความเครียดหน่อยนิดนึงนะครับเนาะดาวอาทิตย์เนี่ยกุมรักมันทำให้เราหยุดคิดไม่ได้นะครับมีจินตนาการมีแรงคิดแรงปรารถนาเยอะเกินไปมันทำให้เราอาจจะดูมีจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วเราก็เครียดกับการที่เราอยากจะเอาจริงเอาจังอะไรประมาณนี้มากขึ้นเนาะเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยได้เกณฑ์กับดาวเสาร์ด้วยมันเป็นดาวคู่ธาตุไฟมันก็จะทำให้เราค่อนข้างร้อนอกร้อนใจที่อยากจะทำหรืออยากจะเป็นให้มันไปถึงณจุดเป้าหมายอะไรแบบนี้เป็นต้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็ปล่อยวางทุกอย่างยังมีโอกาสสำเร็จแล้วก็ดีด้วยนะครับการลงทุนบางคนก็อยากลงทุนอยากจะมีอะไรดีๆกับในเรื่องของตัวตนของคุณเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงินนะครับการเงินของชาวราศีเมษคือดาวศุกร์เลข6ได้โคจรมาทับลัคนาเป็นตำแหน่งประนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอุจจาภิมุขด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะดาวศุกร์นั้นกุมลัคนาถึงแม้จะได้ตำแหน่งเป็นประก็เถอะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่สามารถจะได้รับในเรื่องของความสำเร็จสิ่งดีๆเข้ามากับตัวตนของชาวเมษด้วยเพราะดาวศุกร์เนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องการเงินเวลาการเงินมากุมตัวปุ๊บเนี่ยเป็นตำแหน่งประเนี่ยแปลว่าคุณจะได้เงินนะครับเป็นเงินก้อนแต่มันจะเป็นก้อนที่เป็นก้อนใหญ่อยู่แต่มันจะไม่ได้แบบเหมือนมาราบเรียบมาแบบ smooth แบบนั้นมันจะมาแล้วก็หายหายแล้วก็มาใหม่ๆอะไรประมาณนี้คือมีเงินไม่ขาดสายแต่ว่ามันจะเป็นแบบ มาหายหายนิดนึงอะนะครับแต่มันจะได้เงินเป็นก้อนอยู่อะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับแล้วยิ่งอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเวลาโคจรอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าคู่สมพลและเลิกกันนะครับเนาะแต่ว่าคู่สมพลเนี้ยจะอยู่แค่1-4 1-7 พฤษภาคมหลังจากนั้นคู่สมพลนี้จะ เสื่อมลงนิดนึงเพราะอะไรเพราะดาวพุธจะมาเข้าร่วมคำว่าคู่สมพลเนี่ยแปลว่าดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยมีกำลังนะครับที่รวมกันแล้วเนี่ยมันได้กำลังที่ดีเป็นคู่สมพลกันก็เลยทำให้ในช่วง 1-7 นะครับพฤษภานั้น การลงทุนรายได้หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญามาเต็มนะครับมาแบบกระจัดกระจายมาแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยนะครับการลงทุนนี่แบบได้กำไรทบมหาศาลในช่วงแรก 1-7 นะครับพฤษภาคมเป็นช่วงขาขึ้น หลังจากนั้นก็อาจจะดู drop ลงมานิดหน่อยนะครับเพราะดาวพุธนั้นจะเข้ามาร่วมกำลังมันจะเกินในเรื่องของคู่สมพลไป แต่ก็ยังถือว่าดาวพุธนั้นยังดีกับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ยังไงการเงินของคุณก็ยังไปต่อในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับก็ยังได้รับแรงสนับสนุนมีการติดต่อมีการสื่อสาร มีในเรื่องของการแบบบางคนอาจจะมีการเซ็นสัญญาสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษใครที่อยากจะเซ็นสัญญาเซ็น กู้เซ็นค้ำต่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องรอจนกว่าจะมีดาวพุธนั้นย้ายคือในหลังวันที่7พฤษภาจริงๆไม่อยากให้ใครไปเซ็นค้ำใครเลยนะครับแต่ถ้าจะเซ็นเอกสารหรือสัญญาสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยจะเริ่มนะครับดีขึ้นในช่วง7พฤษภาคมนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ เมื่อกี้เป็นในเรื่องของการเงินใช่ไหมครับการเงินยังถือว่าดีมากๆนะต่อไปในเรื่องของการเงินอีกนิดหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูแปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษจะมีในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการเงินการบริหารการจัดการการเงินค่อนข้างเด่นแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความสำเร็จในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ต่างถิ่นต่างประเทศนะครับจะดีแบบ ต่างจังหวัดเนี้ยจะดีแบบก้าวทวีคูณนะครับแบบนี้นั่นเองเนาะทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการ งานกันบ้างคนการงานของชาวเมษคือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์เลข7ได้เลื่อนขึ้นไปอยู่ในภพเรือนลาภะใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวเกตสุริยาตด้วยเนี่ยงานของคุณนะครับชาวเมษเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงอาจจะค่อนข้างเหนื่อยซีเรียสจริงจังแต่ว่าก็ได้รับผลดีนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จดีเพราะดาวการงานไปอยู่ในเรือนลาภะลาภะหมายถึงการงอกเงยหมายถึงความสำเร็จหมายถึง คือมันใกล้ๆสุภะเลยนะลาภะเนี่ยมันแปลว่าได้ในลักษณะของการที่เราคิดวางแผนนะครับการบริหารสิ่งต่างๆได้รับความนิยมชมชอบจากบุคคลอื่นนะแต่เราจะต้องแบกรับในเรื่องของภาระนะครับสิ่งต่างๆมากขึ้นแต่เราจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาตอบแทนนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกหายเหนื่อยได้นะครับงานอาจจะเยอะอาจจะสุมหน่อยนะครับสำหรับชาวเมษแต่มันก็จะเกิดลาภผลรายได้ที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวเมษก็ต้องเบสกันเอานะครับว่าเราจะโอเคไหมนะครับนะมันคือการต่อยอดมันคือการพัฒนาแต่ว่ามันก็ต้องมีในเรื่องของการกระบวนการ process ต่างๆเนี่ยต้องคิดต้องทำต้องวางแผนนิดนึงนะครับการงานที่จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสจะได้รับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์มีโครงการมีการคิดกันทำอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับช่วงนี้ชาวเมษจะมีโปรเจกต์เยอะมากนะครับคิดอะไรนี่คือแบบสมองนี่แบบโอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคิดได้คิดตกคิดแบบเร็วมากนะครับดาวอาทิตย์กุมลัคเนาะประมาณนี้ก็จะทำให้คุณนั้นมีสติความคิด สัมปชัญญะต่างๆนั้นดีมากๆเลยเดี๋ยวดาวพุธก็จะมาทับอีกทำให้คิดอะไรว่องไวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปราดเปรียวนะครับเร็วมากนะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวราศีเมษคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข6นะครับได้โคจรไปเป็นประกุมลัคนาถือว่าเป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะครับพุธ อาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์อยู่ร่วมกันอยู่ในเรือนลัคนาเนี่ยบอกเลยว่าความรักโดดเด่นมากนะครับความรักเด่นดังปังนะครับมีความรักความสุขความสมหวังความรักวิ่งเข้าหาเราใครโสดจะเจอคนรักคู่ครองที่ดีนะครับแต่จะเป็นคนที่มาจาก เป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ นะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นมี การที่มีความสุขความสมหวังนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะอ่อนข้อให้กับเราดีขึ้นสำหรับใครที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันมาในอดีตมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นความชัดเจนจะมากขึ้นดีขึ้นนะครับนะหลังจากที่ดาวศุกร์นั้นเจอทั้งดาวเสาร์ทั้งเดินผ่านดาวราหูตอนนี้มาทับลักและโอ้โหทุกอย่างดูโอเคขึ้นละดูปลดล็อกแบบ2เด้งแล้วอะนะครับนะดังนั้นเนี่ยคือ ชาวเมษลัคนาเมษโดดเด่นมากกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่อยากพูดเยอะเนาะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เด่นแล้วดีแล้วปังแล้วนะครับมีโอกาสมีคอมมิตเมนต์กันแล้วมีโอกาสจะมีคนมาจีบมาชอบมารักคุณมีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงแล้วก็ดีขึ้นแบบก้าวทวีคูณเลยดังนั้นรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ให้มากนะครับแล้วพยายามติดเขาเรียกว่าเหมือนกับเปิดใจยอมรับทุกสรรพสิ่งแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆกับความรักที่เป็น successful ได้นะครับก็จบเพียงแค่นี้สำหรับคำพยากรณ์ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ